คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้นะคะพอเห็นภาพการเปิดสภาไปไม่ทันจะพ้นสัปดาห์เลยมันมีประเด็นกอสซิบกันในสภาเกิดขึ้นอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองคุณผู้ชมคะแต่เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะเพราะว่ามีสสจังหวัดเลยของพรรคสีน้ำเงินพรรคหนึ่งนะคะออกมาโพสต์ภาพภาพนี้ในโซเชียลบอกว่าพบเห็นอดีตดาราสาวท่านหนึ่งลักลอบนำอาหารสภากลับบ้าน
ครับ ครับ อืมแรงนะ
แรงมากใช้คำว่าลักลอบนำอาหารสภากลับบ้านเหมือนขโมยของอะ่ะ
ครับ
เออทั้งๆที่มันเป็นอาหารที่เขาจัดเอาไว้ให้กับสสอ่ะ
ครับ
ได้ทานอยู่แล้วแต่บางท่านอาจจะติดงานงานเยอะไม่มีเวลากินข้าว
อืม ครับ
ก็เอาข้าวของตัวเองกลับไปทานที่บ้าน
เออ
หลายคนตั้งคำถามเหมือนกันแล้วมีทัวร์ไปลงที่โพสต์นี้ว่าเอ๊ะมันผิดตรงไหนล่ะ
ใช่หรือบางฝ่ายก็มองว่าเอ้าแล้วทำไมเป็นสสต้องเอาข้าวกลับบ้านก็มันเหลือเขาก็พูดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เออ อืม ใช่ค่ะล่าสุดคุณผู้ชมสสที่ถูกพาดพิงนะคะก็คือสสหมิวสิริลภัสกองตระการค่ะเป็นสสกทมของพรรคก้าวไกลก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความบน X หรือว่า Twitter เดิมเนี่ยนะคะหลังจากถูกพาดพิง ว่านำอาหารสภากลับบ้านโดยบอกว่ามันน่าแปลกใจนะคะเป็นสสมาสองสมัยก็ไม่ทราบว่าได้เข้ามาในห้องอาหารตอนเลิกประชุมสภากี่ครั้งตั้งแต่มีการประชุมสภามาหมิวกล้ายืนยันว่าหมิวอยู่จนจบประชุมสภาทุกครั้งพร้อมกับเพื่อนสสก้าวไกลอีกหลายคนหลังจบประชุมที่ห้องอาหารก็จะมีอาหารที่เขาเตรียมเอาไว้ให้แต่ตอนเลิกประชุมเนี่ยอาหารมันเหลือเยอะมากแล้วตัวเองเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีเวลารับประทาน
อืม ครับ
ก็เลยต้องเอาข้าวกลับไปกินที่บ้านแต่การใช้คำว่าลักลอบนี้ไม่รู้ว่าอ่อนภาษาไทยหรือจงใจใส่ร้ายกันแน่เข้ามาทำงานที่มีเกียรติแล้วก็ช่วยภูมิใจที่ประชาชนคนไทยเขาเลือกมาด้วยตัวเองหน่อยค่ะ
โอ้วันนี้สสก้าวไกลก็เดือดพล่านเลยนะฮะนำเรื่องนี้ไปหารือต่อที่ประชุมโดยคุณประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ขอสอบถามกรณีที่นางสาวสิริพัฒน์กองตระการตาสสพรรคก้าวไกลถูกสสชายจากพรรคการเมืองหนึ่งสีน้ำเงินแอบถ่ายภาพกล่าวหาว่าพบสสที่เป็นอดีตดาราสาวเนี่ยลักลอบนำอาหารกลับบ้านแบบนี้ทำให้เขาเสื่อมเสียซึ่งถือว่าผิดกฎหมายขอให้ประธานกำชับต่อที่ประชุมด้วย ประธานในที่ประชุมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรชี้แจงว่ากรณีสสนำอาหารใส่กล่องกลับไปกินสสสามารถนำอาหารกลับบ้านได้หลังเลิกประชุมครับอาหารยังเหลือเยอะปกติเจ้าหน้าที่จะนำไปบริจาคตามหน่วยงานต่างๆรองพิเชษฐ์บอกบริจาคเท่าไหร่ก็เหลือ
อืม
จนเน่ารับประทานไม่ทันไม่มีที่เก็บจึงไม่มีกฎหมายห้ามไม่ให้นำกลับบ้านจากนี้ไปหากอาหารเย็นเหลือเจ้าหน้าที่จะนำถุงใส่ให้สสและข้าราชการอย่างชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้พอเราไปค้นดูโอ้โหงบประมาณสส
อืม
แต่ละมื้อมื้อละพันฮะ
ค่ะ
มื้อละพันแล้วยังกินทิ้งกินขว้างเขาจะเอากลับบ้านไปบอกเขาลักลอบอีก
อืม
สงสัยต้องให้จ่ายค่าอาหารกันเองแล้วนะฮะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้หลังจากนี้จะมีการดำเนินคดีอะไรหรือไม่
อืม
กับสสที่เอาภาพภาพนี้ไปโพสต์นะคะ